ผมเลือกเสียงคนจะเรียนแล้ว
ฮะ
ผมซื้อออมสินคนจะเรียนแล้วครับ
เอก
เอ เอ
เอก
เอก
โท
โท
ตีเอาเก็บไปก่อนคุณแม่เรียนทำอะไรอยู่ไปเก็บก่อน เอก
เอก
โท
โท
ตี
ตี จัตวาน
อา ออา
ตาตา
เสียงดังๆออา
อา
อาเอกอา
อาเอกอัง
อาโท
อังโท
อาตี
อาเตียง
อาตีอา
อาตีอา
อาจัตวาอา
อาจักราตา
อาจัตวาอา
อาตักวาจ๋า
อา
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 ออี
ออี
อีเอกอี
เออี
อีโท
อีโทอี
อีตี
อีตีอี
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 อีจัตวาอี
อีตวาอี
อี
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 ออือ
เออ
อือเอกอือ
อือเออ
อือโท
อือโทอือ
อือตี
อือเตตือ
อือตีอือ
อือเตอือ
อือจัตวาอือ
อือตะวาบาตือ
อือ
อือ
จัตวา
จัตวา
อือ
อือ
อ
อกา
ออูอู
อู
อูเอกอู
เอโอ
อูโทอู
โอ
อูตีอู
อูเตอู
อูจัตวาอู
อูโทวานอู
อู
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 โอ
อู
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 บออาบา
บอบา
บาเอกบา
บาเอกบา
ปออา
ปอปา
ปาเอก
ปาเอกปา
ออาอา
อา
อาโทอา
อาโท
จออา
โจโจ
จาโท
จาโทจ้า
ปออา
ปอปา
ปา
ปาปอป้า
ปาโทป้า
ปาโทป้า
จออาจา
จอวาจา
จาจัตวา
จาจัตวาจา
กอเอ
กาเอเก
เอเก
เอ
ปอเอ
ไอเอ ปอปา
ปอเอเป
ปอเอเป
ปีเอก
ปีเอปี
ปีเอกปี
เอปี
กออีกี
กออีเก
กีโทกี้
โทกี้
ดูด้วยไม่งั้นจะรู้ได้ไง จออีจี
จออีจี
จีโท
จีโทจี
บออี
บออีบี
บีโท
บีโทบี
ออืออือ
อ
อือโท
โอ
ตออือ
เอ
ตือโท
เอ
เสียงดังๆหน่อย
เขา
พอเวลาที่ไม่หนูเล่นน่ะหนูทำไมหนูเสียงดังจังให้เบาไม่เบา พอเรียนให้มันเสียงดัง ตออือตือ
โตเตอร์
ตือโท
ตือโทเตอร์
ออู
ออู
อูเอก
อูเอกอู
กออู
กอกู
กูเอก
กูเอกกู
จออู
จอโจ จอโจ
จูเอกจู
เอโจ
บออู
บอบู
บูเอก
บูเอกู
บูเอกบู
บูเอกู
ปออู
บอบู
ปู
บูบู
ปูเอกบู
ปูเอปูทำไมแม่ไม่พูดตาม
ออูอู
โอ
อูโท
โอโอ
กออู
โอโอ
กูโท
โอโอโอ
ตออู
โอโอ
ตูโท
โอตู
บออู
บอบู
บูโท
โทบู
กอรออา
ลากา
บออี
บอบี
บีเอก
บีบี
อ่านว่า
บีบี
กะบี
ทำไมแม่พูดตามต้นร้อนหนู
กะบี
บี
กออีกี
บี
กีเอก
เอ
ปออี
บอบี
กี่ปี อะไรนะ
บี
ปออาปา
ปอปา
เสียงดังๆหน่อยลูกปออาปา
ปอปา
ปาโท
ปาโทป้า
จออาจา
จอจ้า
จาจัตวา
จาจัตวาจ๋า
ป้า
ต้า จาก
กอรออา
อากา
จออา
จอจ้า
จออา
จอจา
จาเอก
ใจจ้า
อ่านว่า
อันวา
กะจา
จากจา
อเอ
อเอ
ดู จออู
จอโจ
จูโท
จูโทโจ
อี
อีจู
จออู
จอจู
จูจัตตะวา
จู
จออี
จออีจี
จีจัตตะวา
จี
อ่านว่า
จี
จูจี
จีจี
จูจี
จูจี
บออู
บอบู
บูโท
บูโทบู
บออี
บออีบี
บีโท
บีโทบี
อ่านว่า
อีบี
บูบี
อีบี
ตออี
ตออีบี
เสียงดังๆหน่อยกอลา
โอลากะ
บออี
ออีบี
บีเอก
บีเอบี
ตี
อี
ตี
ตี
กะ
ตี
บี
บี
ตีกะเบ
จีตาบี
กออู
กอโก
กูโท
กูโทโก
ออี
ออี
จออู
เจ้าโจ
จูโท
จูโทโจ
อ่านว่า
กาโจ
กูอีจู
กูเอโจ
ออา
อา
ตออา
ตอตา
กออา
กอกะ
ปออู
โตโต
ปออู
ปอปู
ปูเอก
ปูเอปู
ตา
ตา
กะ
กับ
ป
พูดตามู ปูทำไมแม่พูดตามเราตรงนี้
ออา
ออา
กออา
ตอตา
ปออา
ปอปา
ปาโท
ปาโทป้า
อา
อา
เรียนมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เข้าสมองสักคำเลยลูก
ไม่ต้องโดนหนูแม่ ก็ไม่ต้องพูดตามก่อน
อากะป้า
อากาศป้า
อากะป้า
อากับป้า
ตออา
ตาตา
ตออี
ไอตี
กอรออา
กอรอกะ
บออี
บอยวี
บีเอก
บีเอกบี
ตา
ตา
ตี
ตี
กะบี
กะบี
ปออา
ปอปา
ปออา
ปอปาอยู่แล้ว
ปาโท
ปาโทป้า
กออู
เอากู
กูโท
กูโทกู
ออี
ออี
จออู
จอจู
จูโท
จูโทจู
ป้า
บ้า
กู
กู กู
อี
อี
จู
จู
ดินต่อไหนออาอาอยู่ตรงไหน ชี้ออูอูอยู่ตรงไหนออูอู ออืออือออีอี อ่ะลองอ่านเองที่อ่านไงอ่ะ
ออูอู
ใช่ไหมอ่ะออาอา
ออา ออาขา
มันใช่ไหมลูก นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรมันตัวเดียวกันไปหมดมันจะมาข้ออาค่ายังไง
ตัวแม่ไม่ตั้งใจอ่ะ
ออาอา
ออา ออา
ลองพูดบ้างสิพูดเองบ้างสิออาอา
ออา
แล้วก็นี่ตัวอะไร
เดี๋ยวสิ
สระอะไรเนี่ย
สระอา สระอี อี
อ่ะก็ลองอ่านดิออี
ไอ
อันนี้อ่านว่าอะไร
สระแมงม้วน
ออูอ
โอู อู
สระอืออยู่ตรงไหน ชี้ อ่ะลองพูดมีตัวอะไรบ้าง
สระอู
ออือเออ
อ โอ
เอกโทตีจัตวาอยู่ตรงไหน เอกโท ตี จัตวา ลองพูดสิ ชี้ด้วยแล้วพูดด้วย อ่ะชี้แล้วก็พูด
อา
สระอะไร
สระอา เลขตรงกลาง
ฮะ
เลขตรงกลาง
เอกอยู่ตรงไหน เอก
เอ เอ
เอกโทตีจัตวา
เอก
อ่ะ โท
โท
อ่ะ
ตี
อ่ะ
จัตวาน
อ่ะลองชี้ดิเอกโทตีจัตวาลองพูดแบบเนี้ยชี้ด้วย
บอกว่าไงบ้าง
ก็ชี้ก็เอกโทตีจัตวาชี้ตัวไปสิ
เอ
อ่ะเอก
เอก
เอกตัวไหน
โท
ไม้เอก ไม้เอก
ไอเอ
เอก
เอก เอ
เอกโท
เอกโท เต จัตวาน
อ่ะ ก็ตัวเดิมมาลูกเอกโทตีจัตวามันจะไม่ได้เลยเนาะ
อยู่ไงล่ะ
อ่ะลองพูดนี้
ตัวอะไร
เอกมันไม่เข้าสมองเลยเหรอ
แล้วก็เอก เอก โท เต จัตวาน เอก
ออาอา
อ
ออืออือตรงไหน
โอ
อเออเออ
โอ โอ
ออีอี
โออี
ชี้
ก็ชี้อยู่แล้วจ้ะ
มันผิดน่ะ แล้วมันออูอู แล้วมันจะออูอู แล้วมันออีอี แม่เนี่ยต้องชี้หนูอ่านออา
อา อาดา
เห็นไหมก็มันตัวออ่างเหมือนกันจะมายออายายังไงวะ